สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้าพบพ้อกันในช่อง มิชาสีดาชาแนลมาละจ้าเป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะยายสีดาก็มีเซอร์ไพรส์จ้าจากพ่อใหญ่มิชาเนาะจ้ะเนาะสามีที่น่ารักและน่าชื่นชมของยายสีดาจ้ามาเซอร์ไพรส์ยายสีดาในวันตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะในตอนเช้าของวันวาเลนไทน์จ้าเบิ่งเนาะจ้ะโอ้ย โรแมนติกคักขนาดเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่มิชา ทั้งดอกไม้ ทั้งอันหัวใจดวงน้อยดวงใหญ่เนาะจ้ะเนาะโอ้ยน่ารักมากๆเลยจ้า จ้าขอให้ทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะมีความสุขในวันแห่งความรักเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีความรักที่น่ารักแล้วก็สดใสในวันวาเลนไทน์ทุกๆคนทุกๆท่านจ้าขอให้รักกันทุกๆทุกวันเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นเฉพาะวันวาเลนไทน์จ้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับวิดีโอนี้ยายสีดาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้สากอนจ้าหากท่านใดที่เบิ่งคลิปของเฮาแล้วชื่นชอบโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้าสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สากอนเนาะจ้ะเนาะพบเจอกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คนสวัสดีจ้าสุขสันต์วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์จ้าทุกๆคนจ้า